สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ หลังจากตัวอย่าง Spider-Man No Way Home ได้ปล่อยออกมา ก็ต้องบอกว่ามีอะไรให้เราว้าวหลายอย่างเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาวิเคราะห์งัดแงะแกะตัวอย่างของ Spider-Man No Way Home กันครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ
Hello, Peter.
เปิดมาต้นคลิปเราก็จะเห็นว่า MJ กำลังอ่านหนังสือพิมพ์อ่านข่าวนะครับให้ปีเตอร์ฟัง และถ้าเราสังเกตดีๆ มองที่ตรงปกหนังสือพิมพ์นะครับ เราจะเห็นว่ามีภาพล้อเลียน Spider-Man และเหล่าลูกน้องที่เขียนไว้ตรงหน้าปกเลยนะครับ แถมในข่าวยังลงเอาฮาอีกด้วยนะครับว่าปีเตอร์สามารถสะกดจิตสาวๆได้ด้วย
Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my Spider Lord.
ต่อมาเราก็จะเห็นฉากที่ Spiderman โหนใยผ่านบิลบอร์ดต่างๆในเมืองนะครับ ที่ลงข่าวว่า Spiderman นั้นคือปีเตอร์พาร์เกอร์เต็มไปหมดเลยครับ
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker.
ฉากนี้มีข้อสังเกตนะครับสำหรับคนที่ใส่เสื้อขาวแล้วเอาแฟ้มมาวางนะ แล้วก็ทำให้ปีเตอร์ของเราเนี่ยมองแบบว่าตาค้างเลย หลายๆคนสงสัยว่าคือชาลีคอกนะครับที่เขาแสดง Daredevil นะครับมารับบทเป็นทนายให้กับปีเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ แต่อันนี้แค่สงสัยนะ
Did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
Now everybody knows.
ฉากนี้เราจะเห็นว่าปีเตอร์มาเข้าเรียนตามปกตินะครับ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือเพื่อนๆในโรงเรียนทุกคนรู้แล้วว่าปีเตอร์นั้นคือ Spiderman ก็เลยเกิดอาการฝรั่งมุงนั่นเองนะครับผม เมื่อทุกคนรู้แล้วว่า Spiderman คือใคร คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคงไม่พ้นป้าเมย์นะครับ หลังจากนั้นปีเตอร์ก็คิดพยายามหาทางนะครับว่าจะทำยังไงดี เขาก็ชำเลืองไปมองเห็นรูปหลอดไฟที่เป็นรูปพ่อมด ปีเตอร์ก็คงปิ๊งไอเดียแหละครับว่าเฮ้ย doctor strange ช่วยเราได้แน่เลย ก็เลยเดินทางไปหา doctor strange นั่นเอง แต่ส่วนตัวผมเนี่ยแปลกใจมากเลยว่าทำไมในบ้านทั้งหลังเนี่ยเต็มไปด้วยหิมะ ไม่รู้ว่า doctor strange เขาทำอะไรอยู่นะครับ
To what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
ฉากนี้เราจะเห็นได้ว่า Spiderman ใส่ชุดสีดำนะครับ จากการคาดเดาของผมน่าจะเป็นชุดสีดำแบบใหม่ที่มันมีลายตัดเป็นสีทองๆนะครับ แล้วก็สามารถปล่อยใยเป็นสีฟ้าได้นะครับ น่าจะเป็นตัวใหม่นะ ไม่น่าจะใช่วีนอมนะครับสำหรับฉากนี้ แล้วปีเตอร์เขามาขอให้ doctor strange ช่วยทำให้ทุกคนในโลกนะครับ ลืมว่าเขาคือ Spiderman แล้วระหว่างที่ด็อกเตอร์กำลังร่ายมนต์นะครับ ปีเตอร์ก็นึกออกได้ว่าเฮ้ยขอได้ไหม ขอให้ไม่ลบความทรงจำของ MJ แล้วก็ของป้าเมย์นะครับ แล้ว doctor strange ก็ตอบว่าเวทมนต์เลือกคนไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าปีเตอร์ไปรบกวนการร่ายเวทนะครับของ doctor strange เอานะครับ เหมือนแบบว่าทำเขารำคาญเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดูเหมือนจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับ จากการมากวนของปีเตอร์ แล้วตอนนี้เราจะเห็นว่า Spiderman กำลังหนี doctor Strange นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆ ฉากนี้มีการพูดถึง multiverse นะครับ แล้วถัดมาอีกนิดเราจะเห็น doctor Strange อยู่บนรถไฟเหมือนกำลังตามล่า Spiderman อยู่ แล้ว doctor Strange ก็ทำการเสกรถไฟมาล้อม Spiderman เอาไว้นะครับ แล้วถัดมาอีกนิดเราก็จะเห็นว่า doctor Strange จับตัวของ Spiderman ได้แล้วนะครับ แล้วผมสังเกตว่าในมือของ Spiderman เหมือนเขาเอากล่องสี่เหลี่ยมอะไรสักอย่างมานะครับ กล่องนี้น่าจะเป็นตัวแปรที่ทำให้ doctor Strange ไล่ตาม Spiderman มานะครับผม แล้วเราจะเห็นฉากที่เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีพายุทราย อันนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นอิเล็กตรอนนะครับที่มาจากภาค Amazing Spider-Man นะครับที่แสดงโดยเจมี่ฟ็อกซ์นะครับ ส่วนที่เราเห็นเป็นพายุทรายไม่แน่ใจว่าเป็นมนุษย์ทรายจาก Spiderman ภาค 3 หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเข้ามาร่วมแจมด้วยหรือเปล่า อันนี้มโนเอานะ จากฉากนี้เราจะเห็นเป็นเงาดำๆด้านหลังนะครับ อันนี้ผมเดานะครับ น่าจะเป็นลิซาร์ดไอตัวกิ้งก่าที่อยู่ในภาค The Amazing Spider-Man นะครับ ย้ำนะครับว่าอันนี้เดานะ ส่วนฉากนี้เราได้เห็นลูกบอลที่ปามาเป็นลูกสีเขียวแบบนี้นะครับ เดาไม่ยากเลย น่าจะเป็น green goblin จาก Spider-Man ภาค1นะครับ แล้วยิ่งมาพร้อมกับเสียงหัวเราะของเขาด้วยนะครับ ใช่แน่นอน แล้วฉากสุดท้ายในคลิปตัวอย่างเราจะได้เห็น Doctor Octopus นะครับจาก Spider-Man ภาค 2 ออกมาพูดว่าเฮ็ดหยังบักหำนั่นแหละครับ หลังจากที่เราดูตัวอย่างมานะครับ ผมว่าเหมือนเป็นการรวมเหล่าวายร้าย Sinister Six นะครับ แล้ว Spiderman เขาจะรับมือเจ้าพวกนี้ได้อย่างไงมาตั้งเยอะแยะเลยครับ หรือว่าจะมี Spiderman จากภาคเก่าๆ มาร่วมแจมด้วย ชักเริ่มอยากดูเร็วๆแล้วล่ะครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าเห็นตัวอย่าง Spiderman แล้วผมก็ดีใจนะ อยากไปดูในโรงแต่ว่าโรงจะเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ช่วงนี้เดือนธันวาจะหายหรือยังก็ไม่รู้นะครับ รักษาตัวกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแล้วผมขอฝากนิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ